สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ลูกสลาก็พามาที่วัดศรีสำราญจำปาดงหมู่ห้านะคะ วันนี้เราก็มาทำงานทำภารกิจนะคะ เก็บกวาดทำความสะอาดบริเวณรอบศาลาพระแม่ธรณีนะคะ กับ แม่แม่นางรำแล้วก็ทีมชาวบ้านนะคะ ก็มาช่วยกันเก็บเศษไม้นะคะ เคลียร์พื้นที่ ทำความสะอาดนะคะ อ้าว จ้าเอ๋ปู่ทวดเทิดค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำความสะอาดนะคะ เคลียร์พื้นที่ แบบเคลียร์พื้นที่เพื่อจะ
แม่ซูยังออกกันดู
ลงดินนะคะ เอาดินมาลงนะคะ อ่ะของใครคะ
ค่ะ กินเมื่อคืนนี้เที่ยงคืนกันไม่รับ ไอ้หุ่นสมน้ำนาอยู่
เมื่อนี้กินอีก สวัสดีค่ะ สวัสดีปู่ทวดเทิดค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ทำการปรับเคลียร์พื้นที่เหรอคะ
อ๋อครับเคลียร์พื้นที่ปรับภูมิทัศน์นะครับหรือศาลาหลังเก่า
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะได้ลงลงลงดินนะครับถมที่ปรับที่ ปรับที่ใหม่นะครับให้มันได้ระดับ
ค่ะ
ดีนะครับแล้วก็จะพาน้องๆมาจัดสวนดอกไม้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็ตามขั้นตอนไปนะครับวันนี้ก็ปรับภูมิทัศน์ว่าจะเสร็จไม่เกินเที่ยงนะครับเที่ยงก็คงจะเสร็จแล้วล่ะเก็บไม้ก็เหลือจะเสร็จแล้วนะครับหรือก็ไม่นานก็เสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ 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 มี
อ่า
ลงดินกี่รถคะ
อย่างน้อยไม่ต่ำคาดว่าไม่ต่ำกว่าสิบห้ารถนะครับไม่ต่ำกว่าสิบห้ารถต้นละสามร้อยห้าสิบ
ไม่ต่ำกว่าห้ารถ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อันนี้
ค่าดันต่างหาก
เราได้งบมาจากชาวบ้านหรือว่ามีผู้ใหญ่ใจดีคะ
ครับใช่ใช่ใช่ก็ ก็มีงบจากชาวบ้านแล้วก็ช่วยกันนะครับก็ประกาศประชาสัมพันธ์ไปใครจะเป็นเจ้าภาพลงลงดินถมที่นะครับก็
ค่ะ ค่ะ
รถละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับก็แจ้งนะแล้วแต่กำลังศรัทธานะครับร้อยสองร้อยก็ไม่ว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเรากำลังประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย
ค่ะ
เป็นระยะระยะอยู่นะครับก็ บอกต่อบอกกล่าวเลยไปนะครับตามกำลังนะครับถมที่ถมที่
ค่ะ ค่ะ
ก็ขออานิสงส์บุญนะครับที่ พี่น้องบ้านเราหมู่ห้าหมู่หกนะครับพร้อมกับผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุน นะครับก็อานิสงส์ผลบุญก็
ค่ะ
ด้วยความสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะพระแม่ธรณีนะครับโดยฤทธิ์โดยเดชของท่านนะครับขอให้คุ้มครองนะครับพี่น้องบ้านเราแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเจ้าภาพ พี่ปีเตอร์นะครับพี่ปีเตอร์
ค่ะ
นะครับก็ สุขภาพแข็งแรงนะครับเมื่อคืนนี้ก็ครบรอบวันมงคลหรือว่าครบรอบวันเกิดนะครับก็
ค่ะ
ขอ อวยพรให้นะครับพี่ปีเตอร์นะครับ
ค่ะ สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะ <chuckles> เสร็จงานนี้ช่วงบ่ายแม่แม่นางรำก็จะไป ร่วมงานที่วัดกุดเรือคำนะคะ
ใช่เอาพี่ประธาน ทำงานพูดนะประธานทำงานเออนายทำงานอยู่ไหนพี่ประธานน่ะ
ไหนคะ ย่าพี่มามาแล้วเหรอคะ
มาช้ายังดีกว่าไม่มา
ใช่แล้วค่ะ ภาพบรรยากาศดีๆ การร่วมมือของชาวบ้านนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ เอส วี เองานซอยเดียวนะคะ
ร่วมบริจาค
ค่ะ
ลงดินสามร้อยห้าสิบ
หนึ่งรถนะคะ สามร้อยห้าสิบ สาธุ สาธุค่ะ
ชินเทศนะคะ
<laughs> รวมเป็นเจ้าภาพลงดินนะคะ หนึ่งรถสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ คุณพ่อธุระชินเทศนะคะ อันนี้รถบรรทุกเศษไม้ของเรานะคะ มีรถบรรทุกสองคันนะคะ เอาพ่อหมอลำก็มาค่ะ <laughs>
เราได้ถุงมือเนาะก็ห่วงเรา
จะเอาดินมาเทวันไหนคะ
วันไหนไม่รู้วันไหนคะ
ปรับพื้นที่ก่อนบอก
ค่ะปรับ ปรับภูมิทัศน์ก่อน
ตอนนี้กำลัง กำลังถอยรถบรรทุกเข้านะคะ ถอยรถบรรทุกเข้าไป บรรทุกเศษไม้นะคะ อันนั้นก็รถบรรทุกนะคะ อันนั้นรถบรรทุกสองล้อ
เออเราดำนาอยู่ ดำนาอยู่
<laughs>
สรุปแล้วนะอย่าคิดว่าคนจ้อยมีได้แหงได้แหงคือเก้า
นั่นล่ะนั่นล่ะ
เอาข้างเจ้าของ แหงหลาย
โชว์โชว์หน่อยค่ะโชว์หน่อยค่ะ
แหงหลาย
โชว์หน่อยค่ะ <laughs> เดี๋ยวครูยิ้มจะไปโชว์นะคะ
ยกดูแหงหลาย
ยกต่อไม้ค่ะ
ผู้ใหญ่นี่ไม่ได้แหงยก หนัก
หมูทวดทอดหนักพุงหมา <laughs> อันหนึ่งสองอึ๊บ
มี
อันหนึ่งสองอึ๊บ นี่
มีเถิดมีได้แหง
<laughs> เมื่อคืนกินหมูกระทะหลายโพด <laughs> หนักพุง
น้อยๆนะไปไว้พี่เอาแต่ไม้เยอะๆไปนะ ไปไว้กระดอก โอ้มีกาแฟกินแบบนี้แหละ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ทำงาน ที่วัดนะคะ สร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันนะคะสะสมบุญค่ะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือคนละเล็กคนละน้อยนะคะ ก็ฝั่งนี้ก็มีกาแฟนะคะ บริการ ให้ ชาวบ้านพ่อพ่อแม่แม่นะคะที่มาทำงาน นี่คือศาลาพระแม่ธรณีหลังใหม่นะคะ หลังใหม่ใหญ่กว่าเดิมสวยงามมากค่ะ มีติดโคมไฟด้วยนะคะ ก็จะมีแจกันดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ชาวบ้านเข้ามากราบไหว้นะคะ ฝั่งนี้ก็รื้อถอนศาลาหลังเก่านะคะ ช่วงเช้าแม่แม่นางรำก็ มาช่วยงานที่วัดกันก่อนนะคะ แล้วประมาณช่วง บ่ายนะคะ เราก็จะไป ร่วมงานที่วัดกุดเรือคำนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะลุสลาก็ เอาคลิป ดีๆของชาวบ้านนะคะ มาฝากมาตอนพี่น้องไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ รถบรรทุกไปแล้ว เร่งเครื่องหน่อยค่ะ เร่งเครื่องหน่อย เคลียร์พื้นที่นะคะเพื่อจะทำการ เอาดินมาเท ปรับพื้นที่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ลุสลาก็ ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศดีๆของชาวบ้านนะคะ มาฝากมาตอนไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อย่านะ อย่านะ นี่ <laughs> ล่าสุดตอนนี้ทะเลาะกับยางรถมอไซค์แล้วนะคะล้อรถมอไซค์แล้วค่ะ
เจ็ดนั่น ว่าแม่นเลขรถเจ้าของนั่นบ่ แปดเจ็ดแปด
ล่าสุดหนูมีปัญหาอะไรกับรถคะ น้องมีปัญหาอะไรกับรถหรือเปล่า
อันไปนะถ้าบ้านเฮาไทยเด็กนะสองผัวเมียเนี่ยจักทำเหตุ ตื่นขึ้นมาน่ะนักเรียนมาแล้วเพิ่นนะ โอ้วันกูแจ้งแล้วอยู่ไหน อันต้องเยี่ยมเฮาแล้วแล้วบอก
บอกหวยบะ
อันปล่อยพึ่งตื่น อันโผก็เมียนะพ่อโผ
หายเดี๋ยวฮอดกับรถมอไซค์บัดทีนี้
เดี๋ยวเรื่องเลิกกัน
พูดอ่ะ แยกเขี้ยว
เอาไปไว้กันเลยตรงรถ
ไปไว้พุ่นจันแสง
เป็นจะเกินค่ะ เก่าเก่า เก่าอันนี้บ่
ตื่นมาแล้วก็แบกกองแล้วบาดนี้ตีย่างก็ ออก
เอา หนูมีปัญหาอะไรกับรถหรือเปล่า
หมาหมามันสงสัย มาละคาบรถบ่ สงสัยมันหัวอยู่รถบ่
มีเผลออยู่ด้วยรถ อืม มีเผลออยู่ด้วยรถ เป็นเผลอนั่นนะ บอกหวยบะสี่แปดเจ็ดนี่บะ นี่เห่าเสร็จแล้วก็เกาหมัดเกาเมนนะคะ นักเลง เอาลูกไปต่อ
สงสัยนะ
ไปแล้ว สงสัยน้องบอกหวยนะคะสี่แปดเจ็ดนะคะ
คุณเรือน้อย
ออกจากกรรมกรก็มาเป็นแม่ครัวนะคะ
เป็นได้ทุกอย่างค่ะ
เป็นได้ทุกอย่างนะคะ
กินได้ทุกอย่างค่ะขี้ก็กิน
<laughs> กินได้ทุกอย่าง ขี้ก็กินค่ะ
อยากสวยต้องกินขี้ก่อนนะ
คุณครูวานบอกว่าขี้ก็กินค่ะ เมนูซอยแสบอะซอยก้อยเนื้อ
ที่ขาดไม่ได้คือขี้
ซอยแช่ซอยแช่มาเด้อ
ก้อยจีน <laughs> เมนูก้อยจีนนะคะมื้อนี้ก้อยก้อยจีนกับตับมะฮุงนะคะ บรรยากาศในครัวนะคะ แม่แม่กลับมาทำกับข้าวทำงานแล้วก็มาทำกับข้าว ไว้รอ ทีมงานที่ทำความสะอาดนะคะ
เราก็ล้างถ้วย นี่ท่านได้ไปเอา
นี่คือบรรยากาศของชาวบ้านจำปาดงนะคะ ที่ให้ความร่วมมือความสามัคคีนะคะทำงานช่วยกันนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ หลังจากที่เก็บเศษไม้ทำความสะอาดก็พากันมาทำกับข้าวไว้รอทีมพ่อๆที่เคลียร์พื้นที่นะคะแม่ย่าแม่ยิงกลับมาเอ็ดนาอยู่นากินนะคะ ไว้รอ
ที่เลิกก็ได้ยกเว้นสีแดง
เข้าใจนะคะ เป็นแม่หญิงกลับมาเอ็ดนากินนะคะเอ็ดนากินไว้รอพ่อใจนะคะ ที่เพิ่นเคลียร์พื้นที่
สีขาวพีเตอร์ไปวัด
มื้อนี้ก็มีเมนูตำมะหุงนะคะ
โอ้บุญกระดิ่ง
ตำส้มมะหุงแล้วก็ก้อยจีนนะคะ
ค่ะ
ก้อยจีนนี่ใส่ขี้เพียบ่คะ
ใส่ค่ะ ว่าโอ๊ตมาพิษ
ลุงตาลงวัด ไม่หมอโทรมาฮะมาเพื่อเอ็ดนกกินลงวัดไปวัดไปซอยเขาเมื่ออื่น
บ้านเจริญเออประเด็นเถอะ
อัน เอาขวดมาให้เดี๋ยว
ช่วงนี้พักเที่ยงนะคะพักกินข้าวค่ะ
อันไปละ เอามานี่นะ
เรื่องนี้จุดจุดฮะ
ว่าไงว่าไงครับ เอามานี่ แก้วอันฝาแก้วแก้ว
ก็มีเมนู
หอนหอม
ยับไปยับมานะออนอซะ
ลาบจีนนะคะ ลาบจีนก้อย
ตารางเออ
เอาแก้วเอาแก้วแก้ว
เหนือนะคะ แล้วก็ตำมะฮุงนะคะ
เอาเอา
น้องค่ะ เอาวงนี้คือมีมะม่วง
ม่วงป่าม่วงป่า
คุณครู วงนี้มีมะม่วงนำ <laughs> มะม่วงป่า
มะม่วงป่า
ซอยจุนะคะ <laughs> บรรยากาศ ที่โรงครัวที่วัดศรีสำราญนะคะ ตอนนี้ก็พักกินข้าวเที่ยงกันนะคะ กับแม่แม่นางรำแล้วก็ ทีมพ่อพ่อนะคะก่อนนี้ก็พักกินข้าวเที่ยงกันค่ะ
ครับป้าเมื่อกี้เขาบอก
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เออหน้าเขาก่อนจะเชื่อไปยุ่ง
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายปิดคลิปหน่อยค่ะ บ๊ายบาย
มาเอาเบอร์เพิ่มป้าแจงนะ เอาเบอร์
ยังยังเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
ไป